จิตมันเป็นผู้คิด หรือความคิดมันเกิดขึ้นเองครับ หากเราไม่สนใจกับความคิดที่เกิดขึ้น เอาจิตกลับมาอยู่ที่กาย ปฏิบัติแบบนี้ถูกต้องไหมครับ
ได้นะ รู้สึกตัวอาศัยลมหายใจก็ใช้ได้ นะรู้สึกตัวที่กายก็ได้ ถ้าอยู่กับกายกับใจเนี่ยอยู่เนี่ยรู้กายรู้ใจอยู่เนี่ยรู้เนี่ยใช้ได้แล้ว นะเรียนรู้ไป เรียนรู้จะนำไปสู่ความรู้สึกตัวหรือว่าตื่นนั่นเอง รู้ตื่นเบิกบานเนาะ รู้ตื่นรู้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะตื่นขึ้น นะตามรู้ตามเห็นไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวจะตื่นขึ้นได้นะ
ถ้าเป็นหวัดหายใจลำบาก จะภาวนาแบบไหนครับ ลมไม่ปกติขอบคุณครับ
เป็นหวัดหายใจลำบากลมไม่ปกติ ก็ดูทุกขเวทนาไปแล้วกัน เนาะ ดูเวทนาไปแล้วกัน นะเดี๋ยวหายก็กลับมาดูลมใหม่ก็ได้ นะ เอาอิริยาบถความรู้สึกตัวมาได้ นะ ดูอารมณ์ก็ได้ดูความพอใจไม่พอใจก็ได้หรือดูผัสสะก็ได้ นะเรียกว่า กายเวทนาจิตธรรมเนี่ยได้หมดแหละนะ แม้แต่จะพิจารณาธรรมบทใดบทหนึ่งก็เป็นเครื่องระลึกรู้อยู่เหมือนกัน นะศึกษาประวัติของพระพุทธเจ้าศึกษาธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนอะไรพวกนี้ นะ จะเป็นอย่างนั้น นะ ขอให้รู้สึกตัวอยู่
ผมเคยได้ยินมาว่าพระโสดาบันไม่กลัวเจ็บไม่กลัวตายเป็นเพราะอะไรครับ
ใจท่านอาจหาญในการที่จะยอมรับความจริงได้แล้ว นะ ใจของท่านเนี่ยจะมีความกล้าหาญในการเผชิญความจริง
แต่ท่านยังติดตัวไหนอยู่ครับทำไมเมื่อไม่กลัวเจ็บไม่กลัวตายแล้วทำไมยังไม่หลุดพ้นครับ
ก็ คือมันเพิ่งเริ่มต้นไง มันยังมีตัวที่มันยังมีอัตตา แล้วก็ยังมีความติดอยู่ แต่ก็เรียนรู้ที่จะออกอ่ะคือเป็นผู้ที่เห็นทางในการเรียนรู้ที่จะออก นะมีความกล้าหาญในการเรียนรู้ ท่านเหล่านี้มีศรัทธาที่ไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัยเลยนะ ท่านเหล่านี้ คือแบบหัวใจเนี่ยมอบถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาได้เลย นะพระโสดาบันเนี่ยพระอริยะ อยู่ในช่วงการเรียนรู้ในการเดินทางมันก็ เหมือนพวกเราเรียนรู้พวกเราเจอ หนทางอยู่เมื่อเรายังไม่ไปถึงเส้นชัยใช่ไหม ก็อยู่ในช่วงระหว่างการเดินทางมันก็เป็นธรรมดาเนาะ แต่ว่ากำลังใจในการก้าวเดินเนี่ยมีแน่นอนแหละนะ มีศรัทธามีวิริยะ มีสติมีสมาธิมีปัญญาในการดำเนินไป เพียงแต่ว่ายังไม่บรรลุนั่นเอง ยังไม่บรรลุคือยังไม่ถึงจุดหมายนั่นเอง นะแต่ก็อยู่ในทางอยู่แล้ว
คนนี้น่าจะมาผิดช่องนะครับ มาขอบวชวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ครับกับถ้ำแจ้งครับ
นะ หรอ <laughs> ดีแล้วไม่ขอสูตรตกปนิน <laughs> มาผิดช่อง นะขอบวชที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ครูบาเอ็มไง ครูบาเอ็มบอกจะมากราบพระอาจารย์ตะวันมาอย่างนั้น จองตั๋วเครื่องบินไปลงที่อุบล <laughs> ไปโผล่ที่หลวงตานั่นนะ หลวงตาได้โทรมาหา นี่ ลูกศิษย์ใครเนี่ยว่างั้น <laughs> มันบอกว่ามันจะมากราบพระอาจารย์ตะวันว่างั้นมันจองตั๋วมาลง อุบลได้ยังไง <laughs> ครูบาเอ็ม นะ เป็นตำนานเลยนะ <laughs> จะมากราบพระอาจารย์ตะวันแต่จองตั๋วไปลงหลวงตา นะ
อย่างนี้เป็นความบังเอิญไหมครับ
มันก็ไม่มีความบังเอิญเนาะ นะมันก็เป็นไปตาม เรื่องราวของมัน นะเราอยู่ในโลกมันก็เป็นธรรมดาเนาะรู้กับหลงเนี่ย นะเป็นธรรมดา ความหลงความรู้เป็นธรรมดา เรียนผิดเรียนถูกกันไป
การใช้แนวทางการปฏิบัติแบบทางสายกลางในระหว่างการใช้ชีวิต อยู่กับครอบครัวพ่อแม่ภรรยาและลูกควรวางใจ ที่เป็นกลางอย่างไรครับ
ทำตามหน้าที่ตัวเองให้ดีนะ ไม่เบียดเบียนตนเอง นะไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ทำให้ ลูกไม่ทำให้ภรรยาต้องทุกข์ใจกับพฤติกรรมของเรา นะไม่ให้พ่อให้แม่นะมาทุกข์มาลำบากใจกับพฤติกรรมของเรา เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อพฤติกรรมของตัวเองนะ
คนนี้เขาบอกว่าขอให้มีเหตุมีปัจจัย ได้ไปกราบพระอาจารย์ด้วยเถิดค่ะ
ก็กราบ ทางโทรศัพท์ก็ได้เนาะ <laughs> ก็รอเหตุปัจจัยแล้วกันนะตอนนี้มาไม่ได้ก็กราบทางโทรศัพท์ก็ได้เนาะ
พระอาจารย์ครับ มากราบต่อหน้ากับ กราบ ทางโทรศัพท์เนี่ยมันแตกต่างกันมากไหมครับ
ถ้าใจถึงแล้วก็เหมือนกัน นะถ้าใจถึงแล้วก็เหมือนกัน เหมือนพวกเราที่ไม่ได้เห็นพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า แต่ก็กราบลงสู่จุดเดียวกันนะ ด้วยศรัทธาที่มีต่อท่าน คือกราบด้วยหัวใจนะเหมือนกัน นะถ้าใจเรามันถึงกันแล้วก็ ตรงนั้นก็ตรงนั้นเหมือนกัน
การเคลื่อนไหวของอวัยวะร่างกายใครเป็นคนสั่ง ใครเป็นคนสั่งครับ
ไม่มีใครสั่งนะ มีไหม ไม่มีนะ มันทำงานเอง นะมันเป็นระบบสัญชาตญาณนะเรียกว่าอัตโนมัติ ระบบ automatic system <laughs> เนาะ มันทำงานของมันเองโดยอัตโนมัตินะร่างกาย แต่มันอาศัยการเรียนรู้ จากสัญญาอารมณ์ นะ
อาจารย์ครับแต่ถ้ายังแยกกายแยกจิตไม่ได้ก็ยังไม่เห็นว่ามันทำงานเองใช่ไหมครับ ยังเห็นว่าเราสั่งมันอยู่
ใช่ใช่ ประมาณนั้น นะ
พระอาจารย์ครับมีวิธีการวางลมไหมครับ
วางลมทำใจสบายๆไว้แล้วกัน นะทำใจสบายๆนะ หายใจเข้าออกสบายๆไปลึกๆไป นะเฝ้าสังเกตไปเรื่อยๆเนาะ มันจะเรียนรู้เองอ่ะประสบการณ์บางอย่างมันก็สอนกันไม่ได้เนาะ ต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเองอ่ะบางทีเราไม่มีเรื่องแล้วก็เอาเรื่องให้มันนะ บางทีไม่มีเรื่องแล้วก็สามารถหาเรื่องให้ตัวเองได้เหมือนกัน นะ
ผมภาวนารู้ลมเข้าลมออก อดีตไม่ปรากฏอนาคตไม่เกิดขึ้น ลมเด่น แต่โพรงจมูก มันขยายหรือตึงแบบนี้ปกติไหมครับความรู้เด่นในลมครับขอบคุณครับ
ปกตินะ เวลาที่ความรู้โฟกัสที่จุดไหนจุดนั้นจะเด่นชัดขึ้นนะปกติดี นะ แต่ สิ่งที่เราพึงสังเกตระมัดระวังให้เห็นให้ชัดเลยคืออารมณ์ ของความพอใจไม่พอใจนะ ให้สังเกตดูจุดนี้ให้ชัดอารมณ์ของความพอใจไม่พอใจจุดเนี้ยเป็นจุดที่สำคัญเราต้องเรียนรู้สังเกตดูจุดนี้ให้ดี
ลมก็จะดูความคิดก็จะเห็นผมใกล้บ้าหรือยังครับพระอาจารย์
ก็ใกล้แล้วล่ะ <laughs> เนาะ แต่ถ้าเรามีสติ ไม่ตามไปในอารมณ์ไม่ตามไปในความคิดก็ใช้ได้เนาะ นะคืออย่าไปตามอาการเหล่านั้นแค่เห็นมันก็พอ นะก็ยังคงรักษาตัวเองได้อยู่
จิตที่ไม่มีอารมณ์ ไม่มีสุขไม่มีทุกข์เฉยอยู่ แต่ก็รู้ว่าเฉยเห็นการเปลี่ยนแปลงในจิตลงสู่อนัตตาธรรมครับ นี่น่าจะเล่าให้ฟังนะครับ
อ๋อสาธุสาธุอนุโมทนาเนาะ
การทำอย่างไรถึงจะมีสติอย่างต่อเนื่องครับ
ฝึกฝนเท่านั้นแหละ เรียนรู้ฝึกฝนไปเรื่อยๆลมต่อลมไปเรื่อยๆเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอนะเดี๋ยวกำลังก็จะมีพละขึ้นมา อินทรีย์พละก็จะมีพละกำลังขึ้นมาเนาะ
ตอนนี้ปฏิบัติแล้วมีอาการปวดตึงที่หน้าผาก พอเข้าสมาธิจิตก็จะปักอยู่ที่หน้าผากตลอด บางครั้งก็มีแสงสว่าง แต่จะมีอาการตึงและหนักมากพยายามดึงกลับมาที่ลมหายใจ สักพักก็ย้อนขึ้นไปที่หน้าผากอีก ควรทำอย่างไรดีคะ รบกวนขอความเมตตาด้วยค่ะ
ก็ตั้งใหม่มาจับที่ลม นะ เริ่มต้นใหม่เนาะ ถ้ามันอันนี้แล้วก็รีแลกซ์หน่อยเปลี่ยนอิริยาบถหน่อยก็ได้ นะ บางทีเรา เพ่งจ้องจนเกินไปก็ตึงเหมือนกันนะ ให้ทำความระลึกรู้แบบกลางๆไม่จ้องจนเกินไปแค่ตามสังเกตระลึกไปเรื่อยๆนะจะช่วยได้ ถ้าจ้องจนเกินไปก็จะตึงและปวดหัวได้
วันนี้วันเกิดขอให้พระอาจารย์ให้กำลังใจด้วยค่ะ
วันเกิดให้กำลังใจก็ ผ่านมาแล้วไม่รู้กี่ปี ที่ผ่านมาก็เป็นเหมือนกับครูที่ทำให้เราเติบโตเนาะ นะวันเกิดก็เป็นเหมือนกับวันที่ครบรอบมาตักเตือนเราว่าหนึ่งรอบปีหนึ่งของเราได้ผ่านมาอีกแล้ว นะรักตัวเองให้มากดูแลตัวเองบ้าง นะ เนาะ หันมาดูแลตัวเองบ้าง นะแสวงหาสมบัติที่ล้ำค่าเข้าสู่จิตใจของตัวเองบ้างเนาะ แล้วก็ขอให้เจริญในธรรมเนาะ เรียนรู้ขวนขวายในธรรมะแล้วก็ได้ดวงตาเห็นธรรมนะ
จิตสติความคิด เหมือนกันหรือต่างกันคะ
อะไรนะ
เขารวม3ตัวเลยครับ จิตสติความคิดเหมือนกันหรือต่างกันคะ
คือมันคนละตัวกันแต่มันอาศัยอยู่ด้วยกัน อันนั้น <laughs> คือมันคนละอาการกันนะแต่ว่าที่แท้แล้วก็คือ มันรวมกันอยู่
ลงมาปีกว่ากลายเป็นคนหลงลืมมากเลยครับ
คือเวลาที่เราฝึกสติอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ไม่เป็นแก่นสารไม่เป็นสาระเนี่ยมันจะค่อยๆทิ้งหมดเลย นะเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นที่มันเป็นเรื่องกวนใจต่างๆจะค่อยๆหลงลืมไป นะแต่มันจะฉลาดในการเรียนรู้ในการเอาตัวรอดคือมีความสามารถในการเรียนรู้ ดีขึ้นนะคือมันไม่มีภาระใน ไม่มีภาระในความกังวลใจนั่นเอง ทำให้เราคล่องต่อการเรียนรู้ในการเผชิญกับอุปสรรคได้เร็วได้ดีขึ้นนั่นเอง
ถ้าอยากจะมาบวชชีที่วัดต้องไปอยู่วัดกี่วันคะ
ก็มา ดูก่อนเนาะ นะมาดูก่อนเนาะ
เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มี ความหมาย หมายถึงอะไรเจ้าคะ
ถ้าเราไม่ถามเราก็ไม่ได้ตอบ ถ้าถามมาเราก็ได้ตอบ นี่แหละความหมาย นะเพราะมีคำถามเลยมีคำตอบ เพราะไม่ถามก็เลยไม่ได้ตอบ นะเหมือนสว่างกับมืดเนี่ยนะ สว่างกับมืดเป็นธรรมคู่บวกกับลบเป็นธรรมคู่ ทำไมถึงรู้จักว่าสว่างเพราะมีมืดเป็นตัวเปรียบเทียบ นะทำไมถึงรู้ว่าดีเพราะมีความชั่วให้เห็นอย่างเงี้ย ทำไมถึงรู้ว่าชั่วเพราะมีดีอย่างเงี้ยนะมันเป็นธรรมคู่นั่นเอง นะเป็นเหตุปัจจัย ต่อกันนั่นเอง
กายานุปัสสนาสติปัฏฐานเพียงอย่างเดียวสามารถบรรลุธรรมได้ไหมครับ
ก็คือเป็นฐานหลัก เมื่อฐานหยั่งลงแล้วไม่ว่าจะเป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานก็อาศัยสิ่งนี้ก็คือเป็นฐานหลักนั่นเอง
เราจะแก้การติดสงบยังไงครับ
ก็ต้องออกมาเรียนรู้ถึงผัสสะที่เกิดขึ้น นะเวลาที่เราปฏิบัติไปแล้วมันจะมีตัวติดสุขติดสมาธิไม่อยากให้ออก ยินดีพอใจอยู่ภายในอย่างเดียวเลย นะจริงๆแล้วมันต้องเรียนรู้จากผัสสะ ปัญญาจะเกิดได้เพราะปัญหา มันเป็นธรรมที่เป็นเหตุปัจจัยต่อกัน ถ้าไม่มีผัสสะเราจะไม่เห็นตัวมัน นะ เมื่อจิตเราสงบระงับตั้งมั่นดีแล้วให้สังเกตดูผัสสะที่มากระทบ นะความพอใจความไม่พอใจมันดิ้นขนาดไหนเนี่ยเราจะเห็นชัดขึ้นนั่นเอง นะการภาวนาเนี่ยเหมือนกับแว่นขยายที่ส่องลงมาเห็นใจตัวเองชัดขึ้นนะ แต่ถ้าเราไม่มีครูบาอาจารย์เราจะไปหมายเอาว่าสมาธินี่แหละ นะคือธรรมอันยิ่ง ภาวนาไปแล้วเบาแล้วก็อยู่แต่ภายใน พอมีคนไปแตะก็แปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดเลยทีเนี้ย จะเป็นอย่างนั้น นะบางทีติดสมาธิเนี่ยอารมณ์ฉุนเฉียวหนักกว่าเดิม นะ
เราอยากนั่งสมาธิให้สงบเหมือนเดิมแต่มันฟุ้งซ่านพอมีวิธีแก้ไขไหมครับ
ตั้งใหม่ เริ่มต้นใหม่ นะอะไรที่ปฏิบัติเคยปฏิบัติได้ก็ทิ้งให้หมด ปฏิบัติเพื่อทิ้งนะ อะไรที่เคยมีที่เคยเป็นก็อย่าไปสำคัญมั่นหมายเอาแล้วก็เรียนรู้ในการเริ่มต้นใหม่เนาะ อนุโมทนาเนาะวันนี้ก็สมควรกับเวลาแล้วขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเนาะจนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ